สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โชว์รูมนิสสัน เอส เค ชัวร์สาขาบางบัวทองค่ะ อาจิพาทุกท่านมาพบกับคันนี้ค่ะ Nissan March หนึ่งจุดสอง อี เกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ราคา สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ และพิเศษสุดๆค่ะสำหรับรถขายดียอดนิยมแบบนี้ค่ะ อาจิมีโปรโมชั่นพิเศษค่ะ ให้กับท่านผู้ชมที่รับชมผ่านทางช่อง AJI New Car Family ของเราเท่านั้นค่ะ รับส่วนลดไปเลยค่ะ แปดหมื่น บาท หรือสามารถสอบถามรายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมได้กับทางโชว์รูมได้เลยค่ะ หรือโทรไปที่ ศูนย์ แปด หก สาม สอง แปด เก้า สี่ เก้า เจ็ด ได้เลยค่ะ เรามาดูตัวรถกันค่ะ มิติตัวถังของรถค่ะ ความยาว สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร ความกว้าง หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า มิลลิเมตร ความสูง หนึ่งพันห้าร้อยสิบห้า มิลลิเมตรค่ะ เรามาเริ่มตั้งแต่ด้านหน้าเลยค่ะ ด้านหน้าคันนี้ค่ะ เขามาพร้อมกับไฟหน้าแบบฮาโลเจนค่ะ และยังมาพร้อมกับไฟส่องสว่างเวลากลางวันแบบ แอล อี ดี ค่ะ โลโก้ของนิสสันตรงกลางค่ะ พร้อมกับกระจังหน้าดีไซน์สวยตกแต่งด้วยโครเมียมแบบ วี ค่ะ ไปที่ล้อด้านข้างกันค่ะ ด้านข้างค่ะ เราจะเจอกับล้อกระทะค่ะ ขนาด สิบสี่ นิ้วค่ะ สเปคยางอยู่ที่ หนึ่งหกห้าทับเจ็ดสิบ ขนาด สิบสี่ นิ้วค่ะ ด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกพร้อมช่องระบายความร้อนค่ะ กระจกมองข้างสีเดียวกันกับตัวรถค่ะ ไฟเลี้ยวจะอยู่ทางด้านล่างตรงนี้ ตัวด้ามจับเปิดประตูค่ะ จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถ พร้อมช่องเสียบกุญแจค่ะ เดี๋ยวเราไปลงไปดูช่วงล่างกันค่ะ ช่วงล่างด้านหน้าค่ะ ตัวนี้จะเป็นอิสระ MacPherson Strut ค่ะ ช่วงล่างด้านหลังค่ะ จะเป็นแบบ torsion beam ค่ะ ความจุถังน้ำมัน สี่สิบเอ็ด ลิตร ฝั่งของผู้โดยสารแถวที่สองค่ะ ตัวด้ามจับเปิดประตูก็จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถค่ะ มาที่ล้อด้านหลังกันค่ะ ในส่วนของล้อด้านหลังก็จะเป็นขนาด สิบสี่ นิ้วเช่นเดียวกัน ด้านหลังจะเป็นดัมเบรกค่ะ ในส่วนของท้ายรถค่ะ ด้านบนค่ะ ตัวนี้จะเป็นสปอยเลอร์หลัง สีเดียวกันกับตัวรถ พร้อมไฟเบรกดวงที่สามแบบ แอล อี ดี ค่ะ ไฟท้ายค่ะ แบบ แอล อี ดี ค่ะ ด้านหลังยังมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหลังค่ะ สองจุด โลโก้ของนิสสันตรงกลาง ฟอนต์ตัว March ฝั่งทางด้านซ้ายของตัวรถค่ะ เรามาดูในห้องสัมภาระกันค่ะ ห้องสัมภาระค่ะ สามารถจุของได้อย่างสะดวกสบายมากๆเลย เขามีตัวนี้ให้ด้วยค่ะ ที่รองของ ใช้งานได้อย่างสะดวกสบายมากๆ พื้นที่กว้างขวางค่ะ ใช้สอยได้อย่าง คุ้มค่าเลย เดี๋ยวเราไปรับชมทางฝั่งด้านซ้ายของตัวรถค่ะ ในส่วนของถังน้ำมันเชื้อเพลิงค่ะ ตัวนี้ค่ะก็จะรองรับแก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ ค่ะ เข้าไปรับชมในตัวรถกันค่ะ เข้ามาเลย ภายในห้องโดยสารค่ะ ตรงนี้จะเป็นโทนสีดำค่ะ เป็นเบาะผ้าสีดำ ตรงกลางจะมีลายให้ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นลายดีไซน์สวยเลย เดี๋ยวอาจิจะให้ท่านผู้ชมได้รับชมจากทางด้านหน้าค่ะ เล็กรูมกว้างขวาง เฮดรูมไม่ชนค่ะ ด้านบนยังมีที่จับให้เราสองฝั่งซ้ายขวาค่ะ ด้านหน้าค่ะ ตรงกลางตรงนี้เลย สามารถวางขวดน้ำได้หนึ่งจุดค่ะ ประตูทางฝั่งด้านนี้ค่ะ ตัวเปิดค่ะ จะเป็นสีดำ ตัวกดกระจกค่ะ ตัวจับเปิดปิดได้อย่างถนัดมือ ตรงนี้ก็จะเป็นสีดำทั้งหมดเลย มากันทางฝั่งของคนขับกันบ้างค่ะ ทางฝั่งด้านคนขับค่ะ ตัวจับเปิดประตูที่ได้บอกไปจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถ พร้อมช่องเสียบกุญแจค่ะ นี่ค่ะ แผงประตูทางฝั่งด้านนี้ ตัวเปิดจะเป็นสีดำค่ะ ตัวปุ่มล็อกปลดล็อกรถ กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานอัตโนมัติฝั่งด้านคนขับค่ะ ก็จะมีตัวล็อกกระจกมาให้ ด้านล่างค่ะ วางขวดน้ำได้อีกหนึ่งจุดค่ะ ก้าวเข้ามาภายในห้องโดยสารฝั่งคนขับค่ะ ตัวเบาะจะเป็นเบาะผ้าอย่างที่ได้บอกไปค่ะ ตรงกลางเขาจะมีลายดีไซน์สวยให้ค่ะ เป็นแบบนี้ เป็นเหมือนลายถักเลย ปรับเอน ปรับเลื่อนค่ะ ทางด้านหน้า พวงมาลัยค่ะ ตรงนี้คือเป็นเป็นพวงมาลัยที่เราจับแล้วกดได้ จะเป็นแบบนิ่มๆเลย ทำให้เราจับได้อย่างถนัดมือค่ะ ปรับ พวงมาลัยได้ด้วย ดันขึ้น ดันลง ตามความ ต้องการแล้วก็ตามความถนัดของเราค่ะ ทางฝั่งด้านขวาค่ะ ช่องปรับอากาศทรงกลม ตรงนี้จะเป็นตัวปรับกระจกพับกระจกค่ะ ลงมาด้านล่างค่ะ ฝั่งด้านซ้ายจะเป็นที่ดึงฝากระโปรงของเครื่องยนต์ด้านหน้า ฝั่งด้านขวาจะเป็นถังน้ำมันเชื้อเพลิงค่ะ อาจิจะพาทุกท่านไปรับชมภายในห้องผู้โดยสารกันค่ะ ตอนนี้ค่ะ อาจิอยู่ภายในตัว Nissan March ค่ะ เรามาดูเรือนไมล์กันค่ะ ในส่วนของเรือนไมล์ค่ะ อาจีได้เดี๋ยวเปิดสตาร์ทรถให้ นี่ค่ะ ตรงกลางและด้านซ้ายจะเป็นเข็มค่ะ ส่วนด้านขวาจะเป็นหน้าจออนาล็อกค่ะ เป็นแบบนี้ ก็จะมีบอกเวลาบอกข้อมูลในการขับขี่ค่ะ เราสามารถเลือกดูได้จากปุ่มด้านนี้ ข้อมูลการขับขี่ แบบนี้ได้เลย พวงมาลัยค่ะ อย่างที่อาจีได้บอกไปในช่วงต้น สามารถจับได้แบบถนัดมือ นิ่มๆกดได้ค่ะ โลโก้ของนิสสันตรงกลาง สัญลักษณ์ถุงลมนิรภัยค่ะ ด้านหลังพวงมาลัยค่ะ ด้านซ้ายจะเป็นก้านปัดน้ำฝน ด้านขวาจะเป็นไฟเลี้ยวไฟส่องสว่างในการขับขี่ค่ะ เรามาดูตรงกลางกันค่ะ ส่วนของตรงกลางค่ะ ช่องปรับอากาศด้านบน สามารถปรับปิด ไม่ต้องการใช้งานสามารถเลือกปิดได้เลย ปุ่มสัญญาณไฟฉุกเฉิน ตัวหน้าตาของวิทยุค่ะ ตัวนี้สามารถใส่แผ่นดิสได้ มี เอ เอ็ม มี เอ ยู เอ็กซ์ เอฟ เอ็ม ซี ดี สามารถกดปุ่มเลือกตัวสัญญาณของเราให้เป็นแบบ bookmark ไว้ได้เลยค่ะ ก็จะมีดิสมีให้เราตั้งค่า ปิดการใช้งานถ้าเราไม่ต้องการใช้จากด้านนี้ ระบบแอร์ค่ะ จะเป็นระบบแอร์แบบมือหมุนค่ะ สามารถปรับความแรงของพัดลมจากตรงกลางตรงนี้ได้เลย ทางฝั่งด้านซ้ายจะเป็นโหมดค่ะ ของช่องลม ทางฝั่งด้านขวาจะเป็นปรับความเย็น และก็แสงสีแดงตรงนี้ค่ะ จะเป็นความร้อนค่ะ สามารถปรับอุณหภูมิให้เข้ากับความต้องการของเราได้ค่ะ ด้านล่างค่ะ วางกระเป๋าสตางค์ วางของสำคัญด้านหน้าเพื่อหยิบจับใช้ได้อย่างสะดวกสบาย วางแก้วน้ำ วางขวดน้ำได้สองจุดค่ะ ด้านซ้าย ตัวนี้จะเป็น power outlet charge ค่ะ เกียร์ค่ะ จะเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที ค่ะ เบรกมือ เบาะฝั่งผู้โดยสารค่ะ อย่างที่อาจีได้บอกไป จะเป็นเบาะผ้าสีดำ ลายตรงกลางค่ะ ไปที่ด้านบนกันค่ะ ที่บังแดดค่ะ มีกระจกมาให้ทางฝั่งด้านขวาค่ะ ใช้งานได้อย่างสะดวกสบายเลย ไฟส่องสว่าง กระจกมองหลัง โอ้ยังไม่หมดค่ะ เรามาดูทางฝั่งด้านนี้กัน ฝั่งด้านนี้ก็จะมีด้านหน้าเก็บคู่มือเก็บเอกสารต่างๆ ช่องด้านบนของเราก็ยังสามารถวางของได้ มี เอ ยู เอ็กซ์ หนึ่งจุด ช่องเสียบ ยู เอส บี อีกหนึ่งจุดค่ะ ด้านบนก็เป็นช่องเก็บของให้อีก คุ้มเลย สัญลักษณ์ถุงลมนิรภัยค่ะ ในคันนี้ค่ะยังมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ ค่ะ กระจกไฟฟ้ารอบคันเลยค่ะ ความจุของห้องสัมภาระคันนี้ค่ะ จุได้ถึง สองร้อยห้าสิบเอ็ด ลิตรเลยค่ะ ถุงลมนิรภัยคู่หน้าค่ะ ท่านใดสนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับทางโชว์รูมได้เลยนะคะ เราไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมของห้องเครื่องยนต์ด้านหน้ากันค่ะ อาจิจะพาทุกท่านไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมของห้องเครื่องยนต์ด้านหน้าของ Nissan March คันนี้กันค่ะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวอาจิจะให้ดูหน้าตาของเครื่องยนต์ นี่ค่ะ หน้าตาของเครื่องยนต์ค่ะ จะมีตัวโลโก้ของนิสสันทางด้านนี้ ใน Nissan March คันนี้ค่ะ จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ซีซี เจ็ดสิบเก้า แรงม้าค่ะ รหัสเครื่องยนต์ เอช อาร์ หนึ่งสอง ดี อี สาม สูบ ดี โอ เอช ซี สิบสอง วาล์ว ซี วี ที ซี ขับเคลื่อนล้อหน้าค่ะ ระบบเกียร์เป็นเกียร์ออโต้แบบ ซี วี ที Electronic เชื้อเพลิงที่ใช้ได้ค่ะ ตัวนี้ก็จะรองรับแก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ ค่ะ อาจิจะมาย้ำโปรโมชั่นกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในตัว Nissan March หนึ่งจุดสอง อี เกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที คันนี้ค่ะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ พิเศษสำหรับท่านผู้ชมที่รับชมผ่านทางช่องอาจิ New Car Family ของเราเท่านั้นนะคะ รับส่วนลดไปเลยค่ะ แปดหมื่น บาท ย้ำอีกครั้งค่ะ ส่วนลด แปดหมื่น บาทค่ะ ท่านผู้ชมท่านใดสนใจสามารถสอบถามรายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด หก สาม สอง แปด เก้า สี่ เก้า เจ็ด ได้เลยค่ะ ขอขอบคุณทางโชว์รูมนิสสัน เอส เค ชัวร์ สาขาบางบัวทองที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เราได้มาถ่ายทำรีวิวตัว Nissan March พร้อมกับบอกโปรโมชั่นดีๆให้กับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เสียสละเวลาในการรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ